สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
นะ เรามาคุยกันลูกค้าที่สักลายมือไปแล้วปังแบบไหนบ้าง เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ พี่ผู้ชายก็ได้อะ
ก็ ผมชอบเล่นเล่นหวยนะเล่นหวย
ถูกเยอะไหมคะ
ผมเล่นผมเล่นทุกหน่วยเลย
เล่นทุกหน่อยเลย รูดหมด
<laughs> เล่นทุกวัน
เล่นทุกวัน ปังไหมคะกับหวยนี่
ได้ทุกวัน
ก็ได้เกือบทุกวันนะ
ได้มากกว่าค่ากับข้าวแล้วแหละ
ใช่ค่ะ
ได้
พอ
ก็หลักหมื่น
โอ้ เก่ง แล้วพี่คะ
ทุกวัน อันนี้ อันนี้จะปังเรื่องงานมากกว่า เพราะว่าจะไม่ค่อยเล่นเท่าไรส่วนใหญ่อาแต่ก็ถูกเล็ก
แต่ก็ถูกด้วย
ๆน้อย
งานดี
ๆ ใช่ค่ะงาน
แล้วรู้ได้งาน งานดีนี้เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะ
ก็คือเมื่อก่อนก็จะไม่ค่อยมี มีโอ มีอะไรทำแบบนี้ทุกวันใช่ไหม
อือฮึ
อะไรอย่างงี้ ตอนนี้ก็คือแบบเรามีโอทำทุกวัน
รายได้เราก็เพิ่มมากขึ้น
ใช่ค่ะรายได้เราก็เพิ่มมากขึ้น มี เอาง่าย ๆ ทำงาน เจ็ด วัน ใช่ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ถูกหวยด้วยอะไรด้วยกับแฟน
โอ้สบายขึ้นนะคะ วันนี้ก็มาสักเพิ่ม
ก็ ก็เหมือนกับว่าตั้งแต่สักไปชุดไอ้ถุงถุงเงินธรรมดา
ถุงเงิน อันนี้แค่เริ่มต้นถุงเงินกันนะคะ
ใช่ค่ะ เรามาเปิด เรามาเปิด ใช่ไหม ก็เหมือนกับว่าปลดหนี้ส่วนเล็ก ๆ บางส่วนได้เยอะ
มีเงินไปเคลียร์หนี้เนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จ่ายค่างวดรถที่เราผ่อนไว้ได้ สอง งวด สาม งวดล่วงหน้าได้
อ๋อ จ่ายค่างวดล่วงหน้าเลย อันนี้ดีค่ะ เพราะว่าเรากลัว
ใช่ค่ะ อา ใช่ ประมาณนั้น
อันนี้อันนี้ไม่คิดมากไง
อา
ว่าเราเอาเงินไปให้เขาก่อน แต่มันทำให้เราสบายใจเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ส่วนหนึ่ง
นะคะ มันก็ เออ เดือนนี้ฉันไม่มีภาระหนักแล้ว
อา
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เราก็ใช้เงินปกติ
นะคะ
ทำงานปกติไป
นะก็ขอให้หมดหนี้เร็วๆ มีเงินเก็บเยอะๆ
ค่ะ ใช่
นะคะ ร่ำรวยรุ่งเรือง เจริญรุ่งเรือง น้องปาขอขอบคุณสำหรับรีวิวนะแล้ววันนี้
ค่ะวันนี้ก็พาเพื่อนมาด้วย
พาพี่มาด้วย
ใช่เพราะว่าเขาเห็น
เขาเห็นเรา
เขาเห็นเราเปลี่ยนแปลงมา
แล้วใครแนะนำให้มาสักลายมืออะคะ
ตอน ติดตามในเพจน้องปลามานานแล้วใช่ก็ตัดสินใจพาแฟนมาเลย
แล้วก็ตัดสินใจเองเลย
ตั้ง มาเดือนกุมภา วันเกิด
แล้วแฟนปกติปาเคยเจอลูกค้าเนี่ยผู้ชายจะไม่ค่อยเชื่อ
ใช่ เขาไม่เชื่อมา
ก็ครึ่งครึ่งตอนแรก
แต่ก็ลองเหรอคะ
ก็ลอง
ก็ลอง
ก็ลอง ก็ลอง ก็คือมาวันนั้น มาวันเกิด
อ๋อ
แต่เดือนกุมภา
วันเกิดพอดี
อ๋อ
ก็เลยกะว่าเราลอง
วันวันเกิดเขาพอดีแล้วก็เอาตามใจเขาวันหนึ่งด้วย
ก็ลองดูเนาะ
เออ
ครับ
ไม่ คือปกติอะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ผู้ชายไม่เชื่อ แต่พามานะ
ใช่ อา เดี๋ยวพามา
สักหรือไม่สักก็ว่ากัน ไม่สักรอบนี้เดี๋ยวรอบหน้าถ้าแฟนดีขึ้นก็สัก เอาอันนี้สักเลย
ใช่
ก็ดีนะ ดีใจด้วย สองเดือนเองอะ
ใช่ แต่คนปังคือคนนี้
นะคะ หลายคนค่ะ ผู้ชายปังมากกว่าผู้หญิง เพราะว่าไม่หรอก เขาเวลาเขาจะเล่นหวย เขาคำนวณเก่ง
เออ
เขามีสมาธิ
เขาตัดสินใจ เออ เขากล้าตัดสินใจที่จะแบบลงทุนอาประมาณนั้น
ก็ดีด้วยกันเนาะเวลา ครอบครัวใครนำคนหนึ่งมันก็ทำให้เราสบายคนหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าดีใจด้วย รวยๆนะ หมดหนี้เร็วๆ
ค่ะ
ครับผม
สาธุๆ
ขอมีเงินเก็บเยอะๆนะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุ
ขอบคุณค่ะ <chuckles>